ไทเกอร์พ่อซื้อรถตักทรายมา รถตักทรายพ่อซื้อทรายมาให้อันนี้พ่อเอารถมาให้ก่อนนะครับ นี่มีช้อนตักทราย อันนี้มีรูด้วยอันนี้ไม่มีรู นี่อะไรนะ อ๋อ มีใส่ทรายเข้าไปแล้วปั๊มปูม้าน้ำแล้วก็ปลาวาฬครับอันนี้ก็เป็นรถ รถตักทราย รถบรรทุกทรายมีกระบะ ว้าว แล้วก็มี นี่เอาไปตักทรายขึ้นมาใส่กระบะ บึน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  น้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบามากเลยครับ หกศูนย์เก้าอาจจะเป็นหวยก็ได้นะครับ นี่ตั้งแต่ซื้อมาเมื่อกี้ยังเล่นไม่หยุดเลยครับน่าจะชอบมาก น่าจะชอบมากครับ กระจัดกระจายหมดเลยครับเล่น